สวัสดีครับ วันนี้เราลองมาทดสอบคำศัพท์กันบ้างนะครับ มี choice ให้เลือกอยู่ ห้า คำครับ คำแรกครับ berry คำที่สองครับ nest คำที่สามครับ pond คำที่สี่ครับ shelter คำที่ห้าครับ wildlife ลองเลือกมาใส่ที่ประโยคนะครับทำประโยคให้สมบูรณ์ ข้อหนึ่งครับ ผมจะให้เวลาประมาณ สามถึงห้า วินาทีนะครับ เริ่มนะครับ Lots of frogs live in this. What is it? ที่ไหนครับ หมดเวลาครับ คำตอบคือ pond มีใครถูกบ้างไหมครับ เยี่ยมครับ ไม่ถูกไม่เป็นไรครับ ลองใหม่ครับ ข้อสองครับ Gardens provide dot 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 for many creatures. Three, two, one. Time's up ครับ ทีนี้หลายคนอาจจะข้องใจนะครับ Creatures ก็คือสัตว์ทั้งหลายนะครับ สัตว์จะอาศัยอยู่ที่ไหนดีครับผม ที่มันจะเป็นที่หลบภัยได้ ถูกต้องครับ Shelter ครับ อันนี้เราใช้ไปแล้ว สองตัวนะฮะ Number three ครับ Every spring a bird builds a dot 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 in a tree in my garden. Three, two, one. อันนี้ง่ายมากเลยใช่ไหมครับ ใช่ครับ ถ้านกก็ต้องทำรังนะครับ Number four พร้อมนะครับ เหลือช้อยเพียงนิดเดียวนะครับ Don't eat that dot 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 you'll get sick. Three, two, one. หวังว่าคงไม่มีใครเลือก wildlife นะครับ ใช่ฮะ คำตอบคือ berries ครับผม และสุดท้ายครับ This area is famous for its wildlife. ถูกต้องครับ มีใครได้ ห้า เต็มไหมฮะ มีใครได้ ห้า เต็มก่อนที่ผมจะเฉลยไหมครับ มีใครได้มากกว่าสามไม่ถึงห้าไหมฮะ และมีใครที่ สาม ลงมาครับ ทดสอบคำศัพท์ง่ายๆวันนี้นะครับ ก็จะทำให้เราพัฒนาขึ้นนะครับ อย่างน้อยเราก็ได้รู้คำศัพท์ใหม่ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ